ตำนานวิญญาณสาวผู้ถูกหลอกและสิ้นใจอย่างเวทนา หลอกหลอนผู้คนมานับปี จนกระทั่งหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เผชิญหน้ากับเธอด้วยธรรมะไม่ใช่อาคม แต่ธรรมะจะช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยความรักและความแค้นนี้ได้หรือไม่ รับชมพร้อมกันได้เลย การครั้งหนึ่งเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ณ ตำบลราชคราม อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีหมู่บ้านริมน้ำที่เงียบสงบและร่มเย็น บ้านเรือนปลูกเรียงรายอยู่ริมแม่น้ำน้อย สายน้ำไหลเอื่อยเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวคนหนึ่ง นามว่าพร ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในเรื่องความงาม พรมีรูปร่างบอบบาง ผิวขาวผุดผ่องราวกับสำลี ดวงตาคมโตเป็นประกาย ริมฝีปากอิ่มสีชมพูอ่อน และมีผมยาวสลวยสีดำขลับที่ทิ้งตัวลงมาถึงบั้นเอว ไม่ว่าพรจะไปไหนมาไหน ก็มักจะมีหนุ่มๆจากทั้งในและนอกหมู่บ้าน คอยมองตามด้วยความหลงไหล พรใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ช่วยบิดามารดาค้าขาย และเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน วันหนึ่ง ชีวิตที่เงียบสงบของพรก็เปลี่ยนไป เมื่อมีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งเดินทางมาจากพระนคร เขาเป็นหลานชายของท่านกำนันผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ชายหนุ่มผู้นี้มีท่าทางสุภาพเรียบร้อย แต่งกายด้วยเสื้อผ้าทันสมัย ต่างจากชาวบ้านในท้องถิ่น พรและเขามีโอกาสได้พบกันที่ท่าน้ำโดยบังเอิญ และเป็นความรักแรกพบที่ทำให้ทั้งสองต่างตกอยู่ในห้วงเสน่หา พรเป็นหญิงสาวที่รักนวลสงวนตัว แต่ด้วยคำหวานและความมุ่งมั่นของชายหนุ่มจากพระนครทำให้หัวใจของเธออ่อนระทวยลง ทั้งสองลอบคบหากันอย่างลับๆ ใต้เงาไม้ริมตลิ่ง และบนเรือนแพที่เปลี่ยวร้าง ในค่ำคืนหนึ่งที่แสงจันทร์ทอประกายบนผิวน้ำ ชายหนุ่มได้เอ่ยคำมั่นสัญญากับพร พรจ๋า อีกไม่นานพี่จะกลับไปหาพ่อกับแม่ที่พระนคร แต่ไม่ต้องห่วงนะ พี่สัญญาว่าจะกลับมาสู่ขอพรตามประเพณี พี่จะให้พรเป็นภรรยาของพี่คนเดียว พรมองดวงตาที่ซื่อตรงของเขาด้วยความสุข เธอเชื่อในคำพูดเหล่านั้นสนิทใจ ก่อนจากกัน ชายหนุ่มได้มอบตลับแป้งหอมที่สวยงามตลับหนึ่งให้แก่เธอ พรจ๋า เก็บตลับนี้ไว้ให้ดีนะ หากพรคิดถึงพี่ก็ให้ปะแป้งนี้ พี่จะได้หอมเหมือนกับได้กอดพรใกล้ๆ พรรับตลับแป้งมาไว้ในมือด้วยความปลาบปลื้มใจ เธอเฝ้ารอคอยวันที่เขาจะกลับมาด้วยความหวังอันเปี่ยมล้น เมื่อวันนัดหมายมาถึง พรตื่นแต่เช้าด้วยหัวใจที่พองโตเป็นพิเศษ เธออาบน้ำ ขัดตัว พรมน้ำอบ และหยิบตลับแป้งหอมที่ชายหนุ่มมอบให้มาเปิดออก กลิ่นหอมฟุ้งของดอกไม้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขายืนอยู่ข้างกาย พรใช้พัฟแตะเนื้อแป้งขึ้นมาปะพร่างทั่วใบหน้าและลำคอจนขาวผ่อง เธอสวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ที่สวยที่สุด และนั่งเฝ้ารอเขาอยู่ที่ท่าน้ำตั้งแต่เช้าจนค่ำ แต่แล้วเงาของชายหนุ่มที่เธอเฝ้ารอคอยก็ไม่ปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่น้อย วันแล้ววันเล่าที่พรยังคงทำเช่นเดิม เธอแต่งตัวสวยปะแป้งหน้าขาวไปนั่งรอคอยเขาที่ท่าเรือ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับบ้านด้วยหัวใจที่ว่างเปล่า ความสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจเธอ พรตัดสินใจเดินทางไปหาชายหนุ่มถึงบ้านของท่านกำนัน แต่กลับได้รับคำตอบที่เจ็บปวดจากแม่ของเขา หนูมาหาใคร หลานฉันกลับไปนานแล้ว เขาคงมีเมียมีลูกที่พระนครไปแล้วล่ะ หนูคงเข้าใจอะไรผิดไป คำพูดที่เย็นชาเหล่านั้นเปรียบเสมือนมีดที่ทิ่มแทงหัวใจของพรจนแหลกสลาย
พรกลับมายังบ้านด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ความผิดหวังในรักแท้ และคำนินทาของชาวบ้านที่ลือกันว่า เธอเป็นหญิงที่เสียความบริสุทธิ์แล้วทำให้เธอคลุ้มคลั่งและเสียสติไป ทุกวันเธอจะปะแป้งจนหน้าขาวโพลน ราวกับภูตผี แล้วไปยืนรอที่ท่าน้ำด้วยสายตาที่เหม่อลอย ชาวบ้านในยุคนั้นซึ่งไม่เคยพบเห็นผู้ที่แต่งกายประแป้งจัดแบบนี้ จึงพากันเรียกเธอว่า อีวอกหน้าขาว หรืออีบ้าทาแป้ง เสียงหัวเราะเยาะและสายตาดูแคลนของชาวบ้าน ยิ่งทำให้พรต้องจมอยู่กับความเศร้า และเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าใจ ความทุกข์ระทมของพรยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด คืนหนึ่ง ขณะที่เธอนั่งเหม่อลอยอยู่ริมท่าน้ำ กลุ่มนักเลงหัวไม้ที่เมาไม้ได้เข้ามาลวนลามเธอ พรพยายามดิ้นรนต่อสู้สุดชีวิต แต่ก็ไม่เป็นผล เธอถูกฉุดกระชาก และถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณ ก่อนที่จะสิ้นใจตายอย่างน่าเวทนา ร่างของพรถูกทิ้งไว้ข้างท่าน้ำในเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านเมื่อมาพบเข้าก็รู้สึกตกใจและเศร้าใจ ต่างพากันรู้สึกผิดที่เคยดูถูกและหัวเราะเยาะเธอ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว หลังจากที่พรเสียชีวิต เรื่องราวความเฮี้ยนของวิญญาณเธอก็เริ่มขึ้น ชาวบ้านที่สัญจรไปมาในยามวิกาลเริ่มพบเห็นร่างของหญิงสาวปะแป้งหน้าขาวโพลน ยืนอยู่ริมท่าน้ำ บางครั้งก็ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญราวกับคนกำลังเจ็บปวดทรมาน บางครั้งก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างน่าสยดสยอง เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและอาฆาตมาตร้าย วิญญาณของพรไม่ยอมไปผุดไปเกิด เธอจมอยู่กับความแค้นที่ถูกหักหลังและถูกทำร้ายจนตาย ชาวบ้านหวาดกลัววิญญาณของผีอีวอกหน้าขาวเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่มีใครกล้าไปยุ่งเกี่ยวกับท่านน้ำในยามค่ำคืนอีกเลย ต่างพากันเล่าขานเรื่องราวของเธอจากรุ่นสู่รุ่น จนกระทั่งวันหนึ่ง หลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค ซึ่งเป็นพระภิกษุผู้ทรงคุณธรรม และเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ ท่านได้ยินเรื่องราวของพรและผีอีวอกหน้าขาว ท่านรับรู้ได้ถึงความทุกข์ทรมานที่แสนสาหัสของวิญญาณนี้ ท่านจึงตัดสินใจที่จะช่วยปลดปล่อยเธอให้พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ ในคืนเดือนมืด หลวงพ่อปานได้เดินทางไปยังท่านน้ำที่เคยเป็นสถานที่รอคอยอันแสนเจ็บปวดของพร ท่านนั่งสมาธิบนเสื่อเพียงผืนเดียวอย่างสงบและแน่วแน่ ไม่นานนัก อากาศรอบข้างก็เย็นยะเยือกขึ้นมาในทันที เสียงร้องไห้โหยหวนดังขึ้นจากที่ไกลๆ ก่อนที่ร่างอันบิดเบี้ยวของผีอีวอกหน้าขาวจะปรากฏขึ้น ใบหน้าของเธอขาวโพลนราวกับแป้ง และมีรอยช้ำสีดำคล้ำอันดวงดวง ดวงตาของเธอแดงก่ำราวกับเลือดที่พร้อมจะพุ่งออกมา เธอจ้องมองหลวงพ่อปานด้วยความโกรธแค้น
ผีอีวอกพยายามใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อหลอกหลอนท่าน นางร่อนลงมาจากต้นไม้ ส่งเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก เดินกระแทกเท้าเสียงดัง วิ่งวนรอบๆท่าน และกรีดร้องโหยหวนอย่างบ้าคลั่ง แต่หลวงพ่อปานยังคงนั่งนิ่งสงบอยู่ในสมาธิราวกับก้อนหินที่ตั้งอยู่ท่ามกลางพายุ ไม่ว่าผีอีวอกจะพยายามหลอกหลอนด้วยวิธีใด ท่านก็ไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย ความสงบนิ่งของท่านทำให้ผีอีวอกเริ่มรู้สึกสับสนและโมโหมากขึ้นไปอีก นางจึงตัดสินใจรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย พุ่งเข้าใส่หลวงพ่อปานด้วยความโกรธเคืองหมายจะทำร้ายท่าน แต่เมื่อวิญญาณของพรสัมผัสกับจีวรของหลวงพ่อปาน เธอก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ราวกับถูกไฟนรกแผดเผาจนวิญญาณแทบจะสลายไป หลวงพ่อปานค่อยๆลืมตาขึ้น มองดวงวิญญาณที่บอบช้ำตรงหน้าด้วยความเมตตา ท่านเริ่มเทศนาสั่งสอนเธอด้วยเสียงที่อ่อนโยนและนุ่มนวล พรเอ๋ย ความรักที่พรยึดมั่นถือมั่นนั้น เป็นเพียงสิ่งลวงตา เป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่นำมาซึ่งความทุกข์ทรมานในภายหลัง พรยังคงยึดติดอยู่กับร่างที่เน่าเปื่อย ความรักที่จอมปลอม และความแค้นที่เหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการดวงวิญญาณของพรไว้ ท่านเทศนาต่อไปถึงหลักธรรมความจริงของการปล่อยวาง พรจ๋า ความโกรธความแค้นไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่ความสงบสุขได้ พรจงปล่อยวางทุกอย่างเสียเถิด ปล่อยวางความรักที่เขาไม่จริงใจ ปล่อยวางความแค้นที่เขากระทำต่อกายเนื้อของพร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของพรอีกต่อไปแล้ว หากพรปล่อยวางได้ พรก็จะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง ดวงวิญญาณของพรฟังคำเทศนาของหลวงพ่อปานอย่างตั้งใจ น้ำตาแห่งความสำนึกผิดและความเข้าใจไหลรินจากดวงตาของเธอ เธอเพิ่งจะรู้ว่าสิ่งที่เธอต้องเผชิญในโลกวิญญาณนั้นมาจากกิเลสที่เธอสร้างขึ้นมาเองทั้งหมด สุดท้าย ผีอีวอกหน้าขาวค่อยๆก้มลงกราบหลวงพ่อปานด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ท่านได้แผ่เมตตาและสวดบังสกุลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่วิญญาณของพร ทันใดนั้น ร่างของผีอีวอกก็ค่อยๆเลือนหายไปในความมืดมิด เหลือไว้เพียงความสงบที่กลับคืนสู่ท่าน้ำอีกครั้ง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็ไม่เคยพบเห็นผีอีวอกหน้าขาวที่ท่าน้ำอีกเลย เรื่องราวของพรกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อกันมาถึงคนรุ่นหลัง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าการยึดมั่นในความรักที่จอมปลอม และจมอยู่กับความแค้น จะนำพามาซึ่งความทุกข์ทรมานอันแสนยาวนาน และการปล่อยวางเท่านั้น คือหนทางที่จะนำดวงวิญญาณไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงได้ในที่สุด นิทานจบแล้วค่ะ ใครที่ดูนิทานเรื่องนี้จบแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้าง เรื่องต่อไปอยากให้แอดมินนำเสนอเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ